สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านกันทุกคนด้วยครับ ถ้าสมมุติว่าทุกคนมีพลังแข็งแกร่งฮะเหมือนฮีโร่ต่างๆที่เราเคยเห็นเนี่ย ทุกคนจะใช้พลังนั้นแบบไหนครับ ผมก็จะใช้พลังนั้นปราบปรามเหล่าร้ายฮะท่านผู้ชม นี่นะครับอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Ability War ฮะ ตรงนี้เนี่ยคือเริ่มต้นของเรานะครับ ก็จะมีแค่ตรงนี้ครับ ให้เราใช้คือต่อยธรรมดานะฮะ อ้าว ใครมาใช้ skill แถวนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะเป็นแบบ teleport นะ ผมชอบตัวนี้มากเลยฮะ ปึ๊บกดคลิกหนึ่งทีครับปึ้งไป แล้วก็ลุยได้เลยครับ ปึ๊บ มาดูสิครับว่าผมจะฆ่าใครได้บ้างหรือเปล่าไอ้ <laughs> เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งสิ โหโหดจังมากนี่นะนอนตบก็ได้ เออ ถ้าเราต่อยเขาได้หนึ่งทีฮะเราก็จะได้ค่าพลังตรงนี้ครับหนึ่งครั้งเหมือนกันนะ เดี๋ยว 45แล้วครับ 46 47 ได้ค่าต่อยฮะค่าต่อยนี่กี้มึงต่อยกูเมื่อกี้ไปไหน โอ้ย เฮ้ย skill cooldown skill cooldown ปึ๊บนี่ฮะ warp มาตบ งงอะดิ งงอะดิ ถ้าเกิดว่าเราหนีไปเรื่อยๆนะฮะเลือดของเราก็จะเต็มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะได้การรักษานะฮะท่านผู้ชม เพราะนั้นไม่ต้องห่วงฮะ เอ้ย ใครใช้ slow motion เฮ้ย เดี๋ยวอ๋ออันนี้เข้าแข่งอ่ะไปด้วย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  การแข่งตอนนี้ครับมือล้วนๆไม่มี skill ใครชนะนะครับก็จะได้ค่าพลังหมัดตรงนี้เยอะมากเลยนะฮะเป็นร้อยเลยนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะเอาละครับเริ่มแล้วครับคู่แรกเฮ้ยไม่ใช่คู่แรกสิคนนี้มาเป็นหมู่เลย ดูครับพื้นที่หดได้ด้วย อ้าว อ้าวยังไงกัน เอาโห ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว มา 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 ชนะครับ ตกใจตบฮะตกใจตบกำลังปรับเสียงอยู่พอดีตอนนี้ครับเหลืออยู่แค่ไม่กี่คน เอามาอีกแล้ว เฮ้ย มันจะหดไปเรื่อยๆไหม อ่ะ ไม่รู้อะไม่รู้อะไม่ไป ไม่ไป <laughs> อย่ามายุ่งกับฉัน ปล่อยฉันอย่ามายุ่งกับฉัน ตกไปแล้วฮะ <laughs> เอาเหลือคู่สุดท้าย ผมกับคนนี้ อย่ามายุ่ง อย่ามายุ่งกับผม ไป ไป ไอ เฮ้ย เสียจังหวะตกไปเลย อ่ะคนชนะครับบวก150ไปนะฮะตะกี้นี้ คราวนี้ผมจะใช้พลังตรงนี้มั่งดีกว่าครับเขากำลังสู้กันอยู่เลยกำลังสู้กันอยู่เลยอย่าเพิ่งมาทางนี้ไอ้น้อง อย่าเพิ่งมา รังแกเขาจังเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยใครปล่อยเห็ด ใครปล่อยเห็ดอยู่แถวนี้ไอ้นี่แน่เลย โอ๊ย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 มีน้ำมีน้ำมีน้ำ นี่ไอ้มนุษย์เห็ด มนุษย์เห็ดอุ้ยสู้กันเลยมาสู้กันมาสู้กัน ฮึบ นี่ <laughs> โอ้ยลาวา ลาวา <laughs> น่าซ่อนไปแล้ว ซ่อนตัวไปแล้ว ปึ้ง ไป ด้วยกันทั้งคู่เลย <laughs> ไปด้วยกันทั้งคู่เลย เฮ้ยไอคนนี้ แล้วจะเดินยังไงล่ะเฮ้ย ทำว่าจะทึบเลย โห ทำไม skill มันเยอะจังวะ ไฟลุก เอาตายตายไหมไม่ตายเกือบตาย <laughs> สู้กันนัว สู้กันนัวเลย ถ้าฆ่าตายนี่จะได้แต้มหมัดเยอะขึ้นมากเลยนะฮะท่านผู้ชมเฮ้ยเห็ด คิดจะมาหลอยคิดจะมาหลอยมันจะกินหลอยนั่ง เฮ้ย <laughs> อ๋อ มาข้างหลัง กิมตอบกูอ่ะ ตอบกูอ่ะ มาไปไหนล่ะ มาดิ มาดิ ก็มาดิ โอ้ย ก็มาดิ ก็มาดิ หลับไปด้วย <laughs> อ้าวค่าหมัดผมครับ906แล้ว อีกไม่เท่าไหร่ก็จะถึงพันแล้วฮะมุมบอลแรง ครับ โอ้โหเข้ามาถึงก็โดนดีเลยฮะท่านผู้ชมเขากำลังซัดกันนัวเนี่ย อย่ามาทางนี้ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อย่ามาทางนี้ ปึ๊บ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  แม้มุมแมลงผมได้ไกลอยู่นะ ไอ้ <laughs> อย่ามาทางนี้สิ ผมมือน้ำแข็งหลายคนเลย ต่อยไว้ก่อนต่อยไว้ก่อนต่อยไว้ก่อน ปึ๊บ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  อ้าว126แล้วครับอ้อย เฮ้ยไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงมุมแมลงไม่ถึงเฮ้ยทางนี้ทางนี้ยืนนิ่งๆอยู่ ยืนนิ่งยืนนิ่ง ยืนนิ่งยืนนิ่ง ไอ้ยังไง เออ <laughs> มุมบอแรง มุมบอแรง มุมบอแรงมุมบอแรง เออ 31แล้ว31แล้วครับ31แล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มุมแมลงเอ้าคนนั้นน่าจะออกจากเกมไปหรือเปล่าค้างอยู่แบบนั้นแต่ผมไม่ไปใกล้ตรงนู้นหรอกครับไอตัวน้ำแข็งมันอยู่โน่นอย่ามาทางนี้น้ำแข็งไปตัวน้ำแข็งโน่นไป อย่ามาไล่ อย่ามาไล่กรู อาหาย เอาติดบุมแมลงมาเฉยเลยมันเป็นบอสอะไรหรือเปล่าครับไม่แน่ใจ เฮ้ย ใครก็ได้ฮะแต่ขออย่าเจอหมัดน้ำแข็งอย่างเดียว อันนี้สู้บ่ไหวนะ จังหวะนี้บุมแรงปุ๊บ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 ได้หลายคนละนั่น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  เดี๋ยว กองมากับบุมแรงเลย <laughs> อ่ะครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็ครบ 1,000 แล้วตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็คลิกไปที่ตรงนี้เลย ปึ้ง เดี๋ยวเราก็รู้กันครับว่า robot ของเราเนี่ยจะเป็นยังไง อ่ะ เฮ้ยสร้างร่างแยก แล้วยังไง เฮ้ยมีเฟี้ยงอะไรได้อีกไขควง <laughs> เฮ้ย เจ๋งดี แล้วไก่เอ้ย เดี๋ยว แล้ว robot ของเรามันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย เฮ้ย robot มันโจมตีให้เราเองฮะดูดิ ผมเนี่ยดู16แล้วไอ้ผมไม่ต้องทำอะไรเลยเฮ้ยเจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋งมากเฮ้ยคุ้มเลยคุ้มเลยไม่ต้องเสี่ยงเลยผมชอบนะผมชอบตัวนี้มากเลย ดูมันจัดการให้ผมหมดเลยฮะ ไม่ต้องทำอะไรเลยครับหนีอย่างเดียวเรา เดี๋ยวที่เหลือลูกน้องจัดการให้ อุ้ย robot สู้เฮ้ย robot สู้น้ำแข็งได้ เฮ้ยเจ๋ง <laughs> เฮ้ยยังชอบเอาไม่ต้องกลัวตัวน้ำแข็งนะฮะ เอายังไงยังไงโอ้ยกลัวด้วยกลัวด้วย กลัวด้วยเอาไป ไอ้โคตรเจ๋งเลยว่ะเฮ้ยเอา เฮ้ยเห็นมาแล้วมาแล้ว อ่ะ เดี๋ยวขออีกสักรอบวิชาแยกร่าง รุย อ่ะ อ่ะ ไม่ได้ผุดได้เกิดนะมึง <laughs> <laughs> จัดการจัดการจัดการโอ้ยโอ้โอ้ถ้าโดนผมโดนด้วยนะอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองร่างเจ็บแล้วก็เจ็บฮะเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่ง ต้องหาที่ซ่อนก่อนเรา โอเคครับกับแมปแบบนี้นะครับก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสนุกดีเหมือนกันนะครับการใช้พลังที่แบบเหนือธรรมชาตินะฮะมีพลังหลากหลายนะครับให้ทุกคนเข้ามาลองใช้กันดูได้นะครับก็เก็บค่าการต่อยของเราไปนะครับยิ่งต่อยมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้พลังที่ดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะคลิปใหม่จะลงทุกวันจันทร์อังคารแล้วก็วันพุธนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ